สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำกิมจิต้นหอมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้นะคะ ซอสกิมจิค่ะ น้ำตาลทราย งาขาวคั่วค่ะ ต้นหอม น้ำปลา พริกป่นเกาหลี และก็แครอทค่ะ เริ่มต้นด้วยการหั่นต้นหอมเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ หรือใครจะไม่หั่นใช้ทั้งต้นก็ได้ค่ะ ส่วนตัวคิดว่าหั่นเป็นชิ้นเวลากินจะได้ตักได้ง่ายๆค่ะ ต้นหอมที่ใช้วันนี้ล้างสะอาดแล้วค่ะ อีกทั้งสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยนะคะ ใส่ซอสกิมจิลงไปค่ะ สำหรับวิธีทำซอสกิมจิ สามารถดูได้จากคลิปทำกิมจิรากชูที่ลงก่อนหน้าได้เลยค่ะ ใส่พริกป่นเกาหลีลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลาแล้วก็แครอทค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ วันนี้ตัวซอสกิมจิแอปเปิลใส่น้อยไปนิดนึงค่ะ ทำให้ดูแห้งๆ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะในต้นหอมมีน้ำอยู่แล้ว เดี๋ยวก็จะซึมออกมาเองค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่ากิมจิต้นหอมวิธีทำไม่ยากเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วก็พักไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ เพื่อให้ตัวซอสซึมเข้าไปในต้นหอมค่ะ เก็บใส่กล่องนะคะ โรยด้วยงาขาวคั่วค่ะ กิมจิต้นหอมของเราก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ